สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจคลินิกแอมนะครับก็จะมา บอกนะครับวิธีการใช้งานตัวคอร์สตัวนี้นะครับ ว่ามัน มีปุ่มพวกนี้มันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ ว่าแล้วแต่ช่องสัญญาณเนี่ยครับ ทำงานยังไงนะครับ มีการปรับความถี่ยังไงนะครับ ตรงนี้เพราะว่าเนื่องจากกระแส mid low มาเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จำเป็นมันจำเป็นยังไง เดี๋ยว ฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราดูเริ่มต้นก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Kenwood นะครับตัวนี้ Kenwood Electronic Crossover Network KEC 301 นะครับรุ่นนี้ อันนี้ผมให้ดู โดยรอบๆก่อน อันนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับ ผมก็ ซ่อมเสร็จแล้วก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้เพื่อนๆที่ เล่นแนว mid low นะครับ ว่ามันช่วยตรงไหน มันตอบโจทย์เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ลองดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการตัดสินใจได้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผม ก็ จะให้ เพื่อนๆนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเริ่มจาก Input นะครับ Input ตรงนี้จะมี 2 ชุด จะเป็นชุด front กับชุด rear นะครับอย่างนี้นะ ชุด front กับชุด rear Input พอเราเสียบ Input เข้าไปนะครับ เสียบ Input เข้าไป สัญญาณก็จะส่งเข้ามาที่ชุด front แล้วก็ชุด rear ตามที่เราเสียบ นะครับ อันในที่นี้ผมเริ่มจากชุดนี้ก่อนนะครับ ชุด front ก่อน ชุด front นะครับ เมื่อเราเสียบสัญญาณเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้เห็นข้างล่างเลยโอเคครับ เมื่อเราเสียบสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดปรับความถี่นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดปรับ gain ขยาย สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ low cut นะครับ low cut สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ phase ตัวนี้ก็ phase phase ก็จะมี0กับ180ก็จะเป็นการกลับเฟสกันนะครับ อันนี้ตรงกับช่อง low ก็จะเป็นปรับเฟสของ low อันนี้ตรงกับช่อง high ก็เป็นการปรับเฟสของ high นะครับ เริ่มจาก low นะครับ ตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วนะเรื่องเฟสก็คือ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะมันเหมือนกันทุกช่องนะครับ จะมีเรื่องของเฟสเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว เริ่มจาก low cut นะครับ ช่อง low ตัวนี้นี่ครับ Kenwood เขาก็ทำเป็นกราฟมาให้ดูนะครับ ช่อง low ตัวนี้ คือ low cut แจ้งว่ามีคำว่า through 90 เฮิร์ตซ์120 เฮิร์ตซ์ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือว่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไปแปล Google Translate มามันแปลว่าผ่านนะครับคำนี้ THOUGH นะครับตัวนี้ มันแปลว่าผ่านนะ ถ้าผมเลื่อนสวิตช์มาที่คำว่า through ล่างสุดนะครับ ก็คือผ่าน เลื่อนสวิตช์มาที่คำว่าผ่าน ก็คือสัญญาณตั้งแต่0 เฮิรตซ์เลยนะครับ0 เฮิรตซ์จะผ่านเข้ามาในวงจรได้ ก็จะทำให้มีความถี่ต่ำนะครับ พวกความถี่กระเดื่องความถี่อะไรพวกนี้ก็จะเห็นชัดเจน เพราะว่ามันเอาหมด มันเอาสัญญาณหมด มันเป็นการผ่านสัญญาณเข้ามา ถ้าผมเลื่อนไปที่ 90 เฮิรตซ์ปุ๊บ 90 เฮิรตซ์ตัวนี้ ความถี่ที่ต่ำจากกว่า 90 นะครับ ที่จะเป็นพวกความถี่ 60 เฮิรตซ์อะไรก่อน 90 นะครับ จะไม่เอา ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ 90 ไปจนถึง volume ตัวนี้ที่เราปรับนะครับ ก็ตัวนี้ ถ้าผมเลื่อนไป 120 ก็คือเอาตั้งแต่ 120 ขึ้นไปนะครับสมมติผมเลื่อนไว้ที่ 120 นะ ผมเลื่อนไว้ที่ 120 ก็จะเอาความถี่ตั้งแต่ 120 มาจนถึงที่เราบิด volume ไว้ อันนี้ผมจะบิดมา 800 นะครับ ก็จะขยายสัญญาณช่อง low ตรงนี้ตั้งแต่ 120 เฮิรตซ์ถึง 800 เฮิรตซ์และ output ออกที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ครับ front output เสียงที่ได้ตรงนี้นะครับ low เนี่ย เสียงที่ได้จาก crossover ตัวเนี้ย มันจะเป็นเสียงต่ำก็คือเสียงใหญ่ๆครับ เสียงแบบทุ้มๆ แบบอื้อๆอู้ๆครับ ก็คือจะไม่เกิน 800 เฮิรตซ์ครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันเกินเราก็ปรับได้นะครับ โดยใช้เนี่ยครับ ไขควงแบนอะหมุนเข้าไปถึง 1.6 ครับ สมมุติประมาณ 1.6 นะครับ ก็จะมีเสียงเริ่มแหลมแล้วนะครับ ความถี่นี้ก็คือจะแหลมแล้ว แต่ว่ายังไม่แบบซิบๆนะครับ ก็คือจะเป็นแหลมหยาบๆ ก็คือจะเอาความถี่ตั้งแต่ 120 ถึง 1.6 มาขยายที่ช่อง low เอ้ย ช่อง low ตัวนี้นะครับ ก็จะเอาไปใช้ในการขับเสียงกลาง ต่อไปนะครับ ในส่วนของ high high ก็จะมี volume ให้เราบิดเลือก high นะครับ ในจังหวะดูรูปสัญญาณ curve ก็คือจะเอาตั้งแต่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่เราหมุนสมมติผมเลือกตั้งแต่ 800 ก็สัญญาณที่จะไปขยายเสียงแหลมนะครับ หรือ tweeter ของเราเนี่ย จะเอาตั้งแต่ 800 เฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไป 800 ขึ้นไปจนถึงสุดเลยครับ เนี่ยดูกราฟมันเป็น ตัวนี้ก็คือจะเอาตั้งแต่ 800 ขึ้นไป ถ้าผมบิดไปที่ 1.6 1.6 เพราะว่าตัวนี้เราบิดไว้ 1.6 เนาะ low เนี่ยมันทำงานตั้งแต่120 ถึง 1.6 แต่พอเลยจาก 1.6 แล้วเนี่ย ดอกที่เป็นหน้ากระดาษเนี่ยอาจจะตอบสนองได้ไม่ดี เพราะว่าเมื่อความถี่สูงๆแล้วเนี่ยแหลม tweeter จะตอบสนองดีกว่า เราก็ต้องมาเลือกความถี่ที่ให้มันเหมาะกับดอกนะครับ สมมุติผมเลื่อนไปตรงนี้ 1.6 หลังจาก 1.6 เนี่ยครับ ก็จะไปออกดอกแบบ mid high หรือดอก high ที่เราออกแบบหรือว่าเราจะจัดการในการเครื่องเสียงของเราครับยังไงอันนี้ผมแค่บอก guideline คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็คือระดับความดังของ Channel High นะครับ ก็คือ Channel นี้ อันนี้ฝั่ง High จบแล้วนะครับเอ้ยฝั่ง front จบแล้วนะครับ ต่อไปมาที่ฝั่ง rear กันบ้างนะครับ ฝั่ง rear ก็เหมือนกับฝั่ง front ที่ผมอธิบายไปนะครับ ฝั่ง rear เนี่ยจะมีเพิ่มมาคือในเรื่องของ ขาขึ้น เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีสังเกตว่าจะมี 1 แล้วก็2นะครับ ตรงนี้มี 1 แล้วก็ 2 คือจะเป็นการแบบเลือกความถี่เดี๋ยวผมจะอธิบายไล่ไปนะ เราเสียบสัญญาณช่อง rear นะครับ เมื่อสัญญาณเข้ามาแล้ว เรามาดูที่ช่องซับวูเฟอร์ก่อนเลยกันครับ ซับวูเฟอร์ตัวนี้จะเป็นความถี่ต่ำเราดูได้จากตัว volume ใน panel ก็ตีไว้ตั้งแต่ 30 เฮิรตซ์ถึง 150 เฮิรตซ์ก็คือให้เราจูนความถี่เอาตรงนี้นะครับ ว่าเราต้องการความถี่ที่เท่าไหร่ คืออย่างอันนี้ผมบิดมา 90 ก็จะเอาความถี่ ต่ำ ที่ไม่เกิน 90 ไปขยายที่ไม่เกินนะครับ ย้ำว่าไม่เกิน คือหลังจาก 90 แล้วเนี่ยมันจะไม่ออกช่องนี้แล้วนะครับ ช่องนี้จะเป็น gain ขยายของซับวูเฟอร์อันนี้ผมเร่งสุดเลยนะครับ เร่งสุดไปเลย เพราะอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆถ้ามีก็ไปทดลองกันก็ เร่งจุดนี้ เพราะฉะนั้นสัญญาณที่ออกช่องซับวูเฟอร์ตัวนี้จะเป็นสัญญาณตั้งแต่ความถี่ 0 เฮิรตซ์ ไปจนถึง 90 เฮิรตซ์นะครับ มาออกที่ช่องซับวูเฟอร์ตัวนี้ เสียงที่ได้ก็จะเป็นเสียงแบบตุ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 บนะครับไม่มีเสียงคนร้องเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จบแล้วนะครับ อันนี้ stereo mono ก็คือว่าจะให้รูปแบบสัญญาณเป็นแบบสเตอร์หรือ mono นะครับ รูปแบบของเสียงเบสนะครับ ถ้าเป็น class D บ้านเราทั่วไปจะเป็น mono อยู่แล้ว เราก็เลื่อนสวิตช์มาที่ mono นะครับ ก็สัญญาณมันก็จะรวมกันมาเป็น แบบ mono นะครับ เพราะสเตอร์มันจะเป็น 2 เส้นซ้ายขวา อันนี้ซับวูเฟอร์นะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็น low สัญญาณ low เนี่ยก็คือสัญญาณ เหมือนกับฝั่ง front ที่ผมอธิบายไป ก็สามารถเลือกให้ มีเสียงกลางได้มากสุดก็คือ 800 เฮิรตซ์นะครับ ฝั่ง rear นะ มากสุด 800 เฮิรตซ์นะครับตัวนี้ ถ้าผมบิด volume มาสุดเลย ผมบิด volume มาสุดเลยตรงนี้ แล้วสวิตช์เลื่อนไปที่คำว่า 120 ตรงนี้ก็จะเอาสัญญาณตั้งแต่ 120 เฮิรตซ์ไปจนถึง 800 เฮิรตซ์แล้วก็มี volume ตัวนี้ปรับขยายสัญญาณออกที่ช่อง low นะครับ คือช่องนี้ นะครับ ปรับความถี่ตั้งแต่ 120 เฮิรตซ์จนถึง 800 เฮิรตซ์ออกช่องนี้ นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ mid low แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ mid low เอา ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของ mid อันนี้ low เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ mid นะครับ เสียง mid ก็คือเสียงกลาง เสียงกลางตรงนี้เราสังเกตว่ามันจะมีหมายเลข1และหมายเลข2นะครับ หมายเลข1ตรงนี้จะเป็นการเริ่มของสัญญาณ เริ่มนะครับ เริ่มเอาตั้งแต่เท่าไหร่แล้วไปจบที่เท่าไหร่นะครับ ผมบิดอันนี้มาที่800นะครับ เท่ากับว่าเริ่ม800แล้ววอลลุ่มตัวที่2นะครับ บิดมาที่ 1.6 เท่ากับว่าเราจะเอาความถี่ตั้งแต่800ถึง 1.6 ในการขยายช่อง mid นะครับนี่ ช่อง mid นะครับนี่ช่องนี้ ช่วงนี้ก็จะมี สัญญาณตั้งแต่800นะครับถึง 1,600 กิโลเฮิรตซ์ในการขยายช่องนี้ ก็คือ ตรงนี้แหละครับสำคัญที่ ผู้ที่ชื่นชอบเล่น mid low นะครับผมว่าช่องนี้สำคัญเพราะว่า ผมขออธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับเพราะว่า power amp ที่เราใช้ขับ mid low เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็คือจะเป็น class D ซึ่ง class D เนี่ย ข้อเสียของเขาคือ การขยายสัญญาณเสียงสูงนะครับทำได้ไม่ดีเท่า AB นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะให้มัน ทำความถี่ที่ตรงกับตัว power เนี่ย ทำได้เนี่ย ช่องนี้ก็คือจะสำคัญตัวอย่างเช่น เมื่อเราเอา power class D ไปแปลงขับกลางแล้วนะครับ จะมีการเด้งของดอกมากไปเมื่อมีการเด้งของดอกมากไปนะครับเราจะใช้ volume ตัวนี้ครับ ในการปรับได้ครับ อย่างเช่นเราเปิดไว้80อย่างเงี้ย80เนี่ยดอกมันยังเด้งไปซึ่งเราไม่ต้องการให้มันเด้งเราก็สามารถเปิดเพิ่มนะครับ ประมาณนี้ ดอกไม่เด้งเราก็พอเท่านี้แล้วฝั่งนี้เราสามารถบิดให้สุดได้เพื่อดูว่าหลังจากเลยแล้วเนี่ย power amp class D ของเราเนี่ยที่เราขับกลางแหลมอยู่เนี่ย มันยังตอบสนองอยู่ไหมถ้าตอบสนองก็คือเราเปิดได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ตอบสนองแล้วเนี่ย เราเปิดไปมันก็ไม่ทำงานเนื่องจากว่า มันคัดทิ้งก่อนนะครับเพราะฉะนั้น crossover ก็จะเข้ามาแก้ในเรื่องของ แยกการทำงานของแต่ละ power นะครับให้ตรงกับ ที่ต้องการนะครับตรงนี้ ในส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ประมาณนี้ส่วน2 high ก็คือเป็นความถี่เสียงแหลม นะครับ ความถี่เสียงแหลมอันนี้ก็จะ มี output high Output high ตรงนี้ เอาไปออก ขยายเอาไปออกเข้า power amp นะครับ แล้วไปขยายเสียงแหลมนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ให้ลองอธิบายให้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นไอ้นี่ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆเผื่อ จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยได้เก่งทฤษฎีอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู การต่อ อันนี้นะ ผมเขียนตรงกับเขาเลยนะครับ อันนี้ฝั่ง front อันนี้ฝั่ง rear นะครับ จะมี output คือ low high นะครับ ส่วนฝั่ง rear จะมี subwoofer นะครับ low mid high อันนี้ผมขอไปประเด็นที่เพื่อนๆใช้กันเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ การต่อลำโพงนะครับ เรามี ในระบบรถเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็จะมีดอกที่เป็น tweeter นะครับ tweeter นะผมอันนี้สัญลักษณ์ tweeter ผมนะ ก็น่าจะพอดูได้นะครับแล้วก็ เสียงกลางครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์ แม่เหล็ก3ชั้นเลยครับ <laughs> จะได้แรงๆฮะ อันนี้เป็นดอกเสียงกลาง นี่นะครับ อันนี้เสียงแหลม เสียง mid เสียง low นะครับ Crossover มีผลยังไง เดี๋ยวผมจะวาดผังการต่อให้เลยนะครับ อันนี้ power amp ครับ class D ที่เพื่อนๆใช้ขับกลางนะครับ ก็ class D ขับกลาง เขียนผิดเขียนถูกแล้วครับทีนี้ โฆษณาอีก อันนี้ class AB class D ขับกลาง แล้วก็อันนี้จะเป็น class D ขับ sub หรือขับกลางจะใช้แอมเกาหลีอะไรก็ได้นะครับ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆ สะดวกนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมวาด2ตัวนะผมให้เพื่อนๆเข้าใจเลย นะครับ อันนี้เมื่อเราป้อนสัญญาณเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะสามารถ มีสัญญาณออกมาที่ช่องนี้กับช่องนี้ ผมจะอธิบายในช่องนี้นะครับ low กับ mid class D ที่เราเล่นกันเนี่ย เราต้องการให้มันมีกำลังสูงนะครับ เราก็เลย เอา class D mono เนี่ยครับมาแปลงขับกลางกัน นะครับ พอเราแปลงขับกลางแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรา ขาดอรรถรสในของเสียงแหลมไปนะครับ เพราะว่า class D เนี่ย มันจะขับเสียงแหลมได้ไม่ค่อยดีนักนะครับ crossover ก็เลยเข้ามามีผลตรงที่ว่าเมื่อเราจะต้องการสัญญาณขับเสียงกลางนะครับ ให้เราเอาที่ช่อง mid ตัวนี้นะครับ สัญญาณที่ช่องนี้วิ่งมาครับ วิ่งมาเข้าที่ขับกลาง แล้วตัว output ของ class D ตัวนี้ มาเข้าลำโพงนี้ครับ อย่างนี้นะครับ class D ตัวนี้ก็จะทำงานแค่ขับเสียงกลางอย่างเดียวที่เราปรับจูนไว้กับตัวนี้นะครับ จะทำงานแค่เสียงกลางอย่างเดียว ตัวนี้ก็จะรับหน้าที่ทำเฉพาะเสียงกลางครับ แล้วส่วนเสียงแหลม ถ้าเราต้องการซิปซิปเนี่ย เราก็ใช้ class AB นะครับ เพราะ class AB เนี่ยไฟจะอยู่ประมาณสัก 35 โวลต์ ซึ่งเพียงพอต่อการขับเสียงแหลมแล้ว เราก็เอามาสัญญาณ high มาเข้า AB ครับ แบบนี้ครับ ต่อไปเสียงเบสเผื่อ เราต้องการแบบอรรถรสความถี่ต่ำมากขึ้น เราก็สามารถเอา line sub มาใช้ได้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ ส่วนเสียง low ตัวนี้ เราจะใช้ก็ได้นะครับเสียงดังตุกตุกตุกก็คือ mid low จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราต้องการเราก็เพิ่ม power amp ไปอีกหนึ่งตัว เพิ่ม power amp มาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมเพิ่มตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน นี่ครับ เพิ่ม power amp มาหนึ่งตัวสำหรับขับเสียง low อย่างนี้นะครับ ก็ นี่ก็คือ ใช้ class D ขับกลางเราเนี่ยครับ ขับเสียง low ตอนนี้จะเป็นเสียง low เนี่ยครับถ้ากับว่า cross ตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย เอาไปขยาย power 1 2 3 4 ตัว ฝั่ง rear นะครับ ตรงนี้ แล้วแต่ละช่องเนี่ย เราสามารถ control ความถี่ได้ทุกช่องเลยครับ อันนี้คือข้อดีของ cross นะครับ เพราะว่ายุคนี้ตอนนี้คือกระแส mid low เนี่ยมาแรง ซึ่งถ้าใช้ pre อย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้การคุมเสียงเนี่ย ยาก เพราะว่าจริงๆแล้ว pre ตัวนั้นมันก็ข้างหลังมันก็จะเป็นในการของปรับแต่งเสียงอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ทำหน้าที่ที่แยกเสียง เพราะว่าการแยกเสียงจริงๆแล้วมันต้องใช้ cross นะครับ ในการ แยกความถี่ให้ตรงกับ power ที่จะไปเข้าดอกนั้นๆนะครับ อย่างที่ผมวาดมาดังกล่าวนี้ครับ ส่วนฝั่ง front ก็เหมือนกันนะครับ สัญญาณ high ก็จะออก class AB มานี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ รูปแบบการต่อก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ crossover นะครับตัวนี้ ก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลอง inbox มาถามได้นะครับ ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนกันครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ ในการต่อ crossover ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ